อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตการใช้ตัวโปรแกรมนะครับสำหรับการ ชั่งกิโลนะครับ แล้วก็ขายเป็นแบบ เป็นชิ้นนะครับผมอันนี้ก็มาเริ่มนะครับ ก็ให้เลือกสินค้านะครับ แล้วก็ เอา สินค้ามาวางที่ตาชั่งนะครับเห็นไหม ให้เห็นตัวนี้นะ ครับเห็นไหม นี่ 1.6 กิโลนะครับอันนี้ก็ขึ้น 1.6 กิโลพอดี แล้วก็ นำเข้านะครับ
57928
อันอื่นก็เหมือนกันอันอื่นก็ วางแล้วก็ชั่งเหมือนกันนะครับนำเข้านะครับ
รหัสลับ 7928 ขอนแก่น
เสร็จแล้วก็
channel
ชำระเงิน ก็วางตรงนี้นะ
สองคน
การที่เพิ่มไปนะครับ2รายการก็จะมี ตัวรายการขึ้นนะครับผมฝั่งนี้ก็จะสามารถที่จะใส่เป็นแบนเนอร์นะครับ เป็นภาพสไลด์ให้ลูกค้าดูได้ เนาะมีจำนวนเงินนะครับโอเคครับครับ ชำระเงินกดชำระเงินนะครับ ซึ่งการชำระเงินก็จะมีให้เลือกนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นเงินสด ธนาคารนะครับ ธนาคารก็จะมีทั้ง 2-3 รูปแบบก็คือเป็นโอนธรรมดานะครับ แล้วก็จะเป็น QR code เห็นไหมมันก็จะเป็น QR code ให้เรา หรือถ้าเกิดเราต้องการ ให้ลูกค้าเอาไปสแกน เป็นบิลก็ปริ้นได้นะครับผม ก็ปริ้นออกมาแบบนี้ อันนี้ลูกค้าก็สแกนตามยอดตรงนี้ได้เลย ยอดก็จะล็อกนะครับผม หรืออีกฝั่งหนึ่ง ก็ หันให้เห็นก็ได้ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ลูกค้าก็สามารถสแกนได้เลย นะ ตามยอดเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็ชำระเงิน
รู้ไหม
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ก็จะมีเสียงให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นใบเสร็จ อันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับหนึ่งงานขายนะครับผม เห็นหน้าจอชัดไหม